จ้า แป๊บเดียวแป๊บเดียวลูก นิดนึงนิดนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอมาม่าทำเสร็จตรงนี้ก่อน จะเสร็จอยู่แล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เสร็จแล้วลูก จ้า แป๊บนึงแป๊บนึง นิดนึงนิดนึง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูก เสร็จแล้ว